เกมที่ทรูสเตเดียมครับแข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับฉลามชลชลบุรี เอฟซี
ก่อนนี้เป็นอันดับตารางคะแนนนะครับ ทรู แบงค็อก ครับอันดับที่ แปด ของตารางนะครับ ยี่สิบเอ็ด นัดมี สามสิบสอง แต้มนะครับส่วนทางทีมเยือนนะครับ chonburi เอฟซี นะครับอันดับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบหก แต้มนะครับและนี่ก็เป็นรายชื่อนะครับของทีมเจ้าบ้านนะครับทาง ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ครับระบบการเล่น สี่ สาม สาม นะครับนี่เป็นรายชื่อของทางชลบุรีครับ ระบบการเล่นนี่ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ
แล้วผู้ตัดสินคุณมงคลชัยเพชรศรีครับเป่าเกมเริ่มครับโดยเจ้าถิ่นทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับก็อยู่ในชุดเสื้อแดงสลับดำกางเกงดำนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับในขณะที่ฉลามชลชลบุรี เอฟซี ผู้มาเยือนก็อยู่ในชุดสีขาวล้วนครับ ทศวรรษลิวรรณเสถียร มีปกเกล้าขอบอลและจ่ายลูกนี้ปกเกล้าขอยิงหน่อยครับยังตรงตัวของสินทวีชัยครับ
ลูกยิงไกลนอกกรอบเขตโทษครับแต่ว่าจังหวะนี้ยิงน้ำหนักมันไม่แรงเลยครับ
นะครับดูจังหวะนี้ของปกเกล้าครับออกมาทางขวา ย้อนกลับมาคริสตองโดแล้วเปิดลูกนี้ไปโอ้โหดูครับถือว่าเปิดได้ลุ้นเลยครับแต่ว่าณัฐวุฒิสุขสุ่มเข้าไม่ทันครับบอลออกหลังไป
ดูอีกทีครับจังหวะเปิดด้วยขวานะครับจะให้กับณัฐวุฒิแต่ว่ามันแรงไปนิดเดียวครับทีมเยือนชลบุรีนะครับฤดูกาลนี้เล่นไป ยี่สิบเอ็ด นัดเก็บคลีนชีทไปได้แค่ สี่ เกมนะครับ
ครับ เกมเดินต่อเฮเบตตี้เฟอร์นันเดสแล้วเติมเข้ามาครับวันชัยตวัดมาตรงนี้ปกเกล้าแล้วกดลูกนี้เอาครับบอลชัดคานไป หนึ่งศูนย์ เลยครับปกเกล้าอนันต์ครับยิงให้กับแบงคอกขึ้นนำไปแล้วครับยิงลูกนี้นี่หมดสิทธิ์จริงๆครับสินทวีชัยครับ
ดูครับเฮเบตตี้นี่จ่ายไปทางด้านซ้ายก่อนครับวันชัยเปิดมาแล้วก็ปกเกล้าโอ้โหยิงเผาขนแบบนี้ไม่รู้จะป้องกันยังไงเหมือนกันนะครับทางสินทวีชัยดูครับ จ่อจ่อหน้าประตูครับโอ้โห
แล้วยิงนี่ไม่ง่ายด้วยนะครับคือลูกเปิดของวันชัยนี่คือปกเกล้าเนี่ยครับคือต้องถอยมาแล้วเนี่ยวางเท้าขวาแปนเน้นๆเลยครับ โอ้ได้แต่มองแล้วครับสินทวีชัยครับประตูที่สามในไทยลีกฤดูกาลนี้ครับปกเกล้าอนันต์ถือว่านำเร็วนะครับเนี่ยครับขึ้นมาเป็นนาทีที่ยี่สิบครับแข้งเทพทรูแบงค็อกออกนำไปแล้วครับ
แล้วก็ต้องดูเทคนิคของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐด้วยนะครับโดนนำแบบนี้นะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนเทคนิคในการเล่นนะครับ
แล้วดูจังหวะของเจซีจอนครับดวลกับทอมเบียร์แล้วยิงลูกนี้ยังติดเซฟฟาวเคสการ์ด โอ้โหเกือบฉวยโอกาสได้ครับเจซีจอนครับ
แล้วจังหวะก่อนหน้านี้ครับที่หลุดมาในกรอบเขตโทษครับดูครับเจซีจอนล็อกมาแล้ว ยิงไปก็ไปติดเซฟเลยครับยิงกะเสาแรกครับไปติดทางไมเคิลฟาวเคสการ์ดดูครับล็อกผ่านมาเรียวทอมเบียร์แล้วก็กดด้วยซ้ายนะครับ
โอ้ในกรอบนี่มีสองคนเลยครับของแบงคอกแล้วดูเกมสวนกลับของชลบุรีบ้างครับ เนี่ยครับเกริกฤทธิ์ออกมาทางซ้ายที่เจซีจอนเอาครับมีพื้นที่มีเวลา ดวลกับมาริโอทอมเบียเจซีแล้วไหลมาตรงนี้วางเท้ายิงแน่นๆไม่ตรงกรอบแล้วครับ
แต่ว่าดูอีกทีครับจังหวะของเจซีจอนครับพาบอลมาแล้วจ่ายให้กับสิทธิโชคแล้วก็กดด้วยขวาจังหวะนี้ครับถากเสาไปนิดเดียวเลยครับลูกยิงของสิทธิโชคครับนี่พยายามยิงแบบเน้นๆแล้วนะครับ เสียดายเลยครับ
รังสรรค์แล้วลูกนี้ต้องแก้แล้วสุดท้ายเสียบอลครับแล้วเกมของแบงคอกมาทางซ้ายแล้วครับ ทันด้วยครับ วันเดอร์ลุยส์แล้วกระชากลูกนี้เอาแล้วครับ วันเดอร์ลุยส์แล้วยิงด้วยขวาอุ้ยแกเอียงมารอเลยครับต้องหันไปขอโทษณัฐวุฒิเลยครับเพราะว่ายิงไม่ดีครับตรงตัวของสินทวีชัย
หลุดเข้าไปยิงโดยวันเดอร์หลุยครับลากตี้เข้ามาแล้วก็กะว่าจะยิงเสาแรกเลยครับวันเดอร์หลุยมีณัฐวุฒิยืนรออยู่นะครับแต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าเลี้ยงมาแล้วจังหวะนี้ขอจบสักหน่อยนะครับดูครับจังหวะยิงไปเข้ามือสินทวีชัยนี่สบายครับ
แล้วดูเฮบัตตี้วางมาตรงนี้แล้วกระดกยิงลูกนี้ข้ามคานครับปกเกล้าอนันต์
เฮเบตตี้ตาไวจริงๆครับตักไปครับแล้วก็ดูปกเกล้ากะจะยิงข้ามหัวสินทวีชัยเลยครับ จังหวะนี้บอลนี่มันแรงไปนิดเดียวเลยครับข้ามคานออกไป
ตอกส้นมาให้กับปกเกล้าอนันต์ มองในกรอบแล้วไหลย้อนมาเจอกับเฮเบตตี้แล้วยิงซ้ายลูกนี้ตรงตัวของสินทวีชัยครับโอ้โหวันนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆเลยครับแบ็กซ้ายอย่างวันชัยครับ
ดูอีกทีเปิดไปของปกเกล้าครับแล้วไปฉลับแนวรับนิดนึงครับเข้าทางปืนวันชัยนี่กดเปรี้ยงเดียวด้วยซ้ายเลยครับ
เอาครับฝากบอลไว้ เข้ากลางมาครับปกเกล้าอนันต์ ให้ช่องนี้มาเฮบาตี้เล่นกับณัฐวุฒิแล้วเฮบาตี้ครับโอ้โหชิงหนึ่งสองมายิงมันเท้าจริงๆครับแต่ว่าข้ามคานออกไป
โอ้โหไอเดียการเข้าทำจังหวะนี้ครับณัฐวุฒิกับเฮเบตตี้ครับสุดยอดครับดูอีกทีครับจังหวะของเฮเบตตี้ครับจ่ายให้กับณัฐวุฒิแล้วก็ตะบันด้วยซ้ายครับ
เจซีจอนี่วันนี้โดนมาเนโอทอมเบียนี่เป็นเงาตามตัวเลยครับ
คือมีโอกาสยิงไปแค่ครั้งเดียวนะครับเจซีจอน
เราดูจังหวะของคริสตองโดแล้วณัฐวุฒิสุขสุ่มกดลูกนี้ สองศูนย์ ไปเลยครับโอ้โหครับคือเฮไปก่อนแล้วครับโอ้ยิงประตูได้ต่อเนื่องสองเกมติดต่อกันเลยครับ
แต่ว่าดูจังหวะนี้อีกทีครับจังหวะทริสตองโดครับจ่ายไปให้กับณัฐวุฒิแล้วโอ้โหครับจังหวะณัฐวุฒิดึงมาแล้วก็ยิงด้วยขวาครับทริสตองโดลากไปก่อนครับณัฐวุฒิแตะบอลแล้วก็ยิงด้วยขวาจังหวะนี้เฉียบคมเหลือเกินครับ
วันนี้น่าสนใจตรงการยืนตำแหน่งเนี่ยครับคือทรงชัยทองฉ่ำนะครับประกันหลังนี่แม่มันเป็นช่องตรงนั้นด้วยครับแล้วก็รวมไปถึงจูเนียร์เอลสตอร์ด้วยครับสุดท้ายไปเข้าทางปืนของคนนี้ครับณัฐวุฒิสุขสุ่มครับ กำแพงนี้สามคนครับ เฮบาตี้ยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหแล้วบอลชนเสาแล้วตัวซ้ำไม่มีครับยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับโอ้ยังแค่ สองศูนย์ ครับ
ต้องต้องชมครับ <laughs> หล่อแล้วก็เล่นดีด้วยนะครับแต่ว่าดูจังหวะนี้ครับลูกยิงด้วยซ้ายครับฟรีคิกของทางเฮเบตตี้ครับเกือบจะขึ้นนำ สามศูนย์ ครับเจ้าตัวนี้เสียดายสุดๆเลยครับบอลมันโค้งมากไปหน่อยไปชนเสาครับ
บอลตกลงมาเก็บได้เกริกฤทธิ์ ไปที่สิทธิโชคพาโสยิงสักหน่อยครับน่าจะเป็นช็อตสุดท้ายของครึ่งเวลาแรกแล้วพระสินนะครับคุณมงคลชัยเพชรศรีครับเป่านกหวีดหมดเวลาแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเป็นเจ้าถิ่นทรูแบงค็อกที่ออกนำ chonburi fc อยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ
เช่นเดียวกับหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเศรษฐวุฒิวงศานะครับ
เอาครับเกมที่ทรูสเตเดียมเริ่มครับครึ่งเวลาหลัง ออกมาทางซ้ายครับวันเดอร์ลุยส์ อุ้ยแล้วแกสับ มีนพนนท์นี่ประคองอยู่แล้วไหลเข้ากลางมาเก็บลงแล้วย้อนกลับมาวิ่งมากดลูกนี้แล้วโอ้โหเรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์ไปเลยครับโอ้โหดูครับ
โอ้โหสวยสดงดงามเหลือเกินครับประตูนี้ของทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรนะครับจังหวะเปิดไปของวันเดอร์หลุยครับแล้วก็ปกเกล้าครับแตะไม้เพื่อนแล้วก็กดเปรี้ยงเดียวด้วยขวาโอ้โหบอลเห็นอีกทีหายไปในประตูแล้วนะครับ ยิงคมมากๆครับลูกยิงของทศวรรษครับ ดูปกเกล้าแตะแล้วก็กดด้วยขวาโอ้โหครับมองไม่เห็นเลยครับทางสินทวีชัยครับ
คือบอลเนี่ยมันไซด์อ้อมตัวของสิทธิโชคพาโสด้วยนะครับ ครึ่งหลังเล่นมาได้หกนาทีครับทรูแบงค็อกได้ประตูที่สามไปแล้วครับดูจังหวะของดูโรซินมี่แล้วเจสิจอนครับตวัดยิงด้วยซ้ายข้ามคานไป
เงียบกับฟาดูซินี่เปิดมาแล้วก็ตวัดยิงครับแต่ว่ามันโดนใต้บอลเลยครับลูกยิงของเจซีจอนไม่ได้ลุ้นไปอีกครับลูกยิงจังหวะนี้
มาครับดูลูกเตะมุมจังหวะนี้ครับวันเดอร์ลุยส์เปิดเข้ามาแล้วโค้งลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยไปอีกครับโอ้นำห่างสี่ต่อศูนย์เลยครับแล้วเป็นคนที่ลงมาใหม่ด้วยครับพุทธินันท์วรรณศรีครับ
ดูจีบลูกโยนของวานเดอร์หลุยครับแล้วขึ้นไปตรงนั้นนะขึ้นไปคนเดียวนะครับ ดูจังหวะโขกของพุทธินันนะครับเปิดมาต้องชมด้วยครับลูกเปิดของวันเดอร์หลุยนี่แม่นมากครับแล้วก็เข้าศีรษะของพุทธินันนี่โหม่งเสาแรกเข้าไปเลยครับ
เศรษฐวุฒิวงศายนี่เตรียมจะซ้ำอยู่แล้ว
นี่ครับได้ออกแรงแล้วนะครับในครึ่งหลังแล้วโอ้โหโยนมาจังหวะนี้ครับ
แล้วมาครับณัฐวุฒิสุขสุมแต่งเข้าขวาแล้วไหลต่อไปอานนท์อุ้ยแล้วเกี่ยวไม่ดีครับหมดโอกาสพังประตูไปเลยครับ
ลูกเปิดมาของไมเคิลฟาวเคสการ์ดนะครับ แล้วผู้ตัดสินนี้ก็ไม่ให้ธงล้ำหน้าด้วยนะครับและพยายามจะดึงครับดูครับณัฐวุฒิแต่ว่าอานนท์ครับจังหวะนี้ก็ไป เสียจังหวะนิดนึงเลยครับดูครับณัฐวุฒิจังหวะดึงครับแหม
โอ้โศกไกแล้วไหลไปทางขวาครับเอาครับมีพื้นที่ครับวิสรุตอิ่มอุระแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วชาร์จเสาไกลครับโอ้สรวัตรเดชมิตรแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบ
ดูจังหวะตักเข้ามาเสาสองครับแล้วสอดยิงด้วยนี้จังหวะนี้ของทางสรวัตรนะครับเจ้าตัวนี้เสียดายเลยครับดูครับสรวัตรถีบเสาไปหนึ่งทีด้วยครับ
แล้วเกมสวนของแบงคอกมาแล้วครับอานนท์ อุ้ยแล้วสปีดเติมขึ้นมาด้วยครับอ่าครับตอนนี้ สามสาม เป็น สี่สาม แล้วครับ อานนท์อมรเลิศศักดิ์ แล้วไหลเข้ามายังไงครับแตะหลบตรงนี้แล้วย้อนกลับมาใช้กับมิก้าชูนนท์ศรีครับโอ้โหแกเติมขึ้นมาถึงกรอบหกหลาเลยครับ
ดูครับจังหวะมาของอานนท์ครับลากตี้เข้ามาแล้วก็นี่จังหวะก่อนหน้านี้ก่อนครับจังหวะปาดมาโอ้โหครับชานรงค์ครับเป็นคนเซฟไปกับทีมเลยครับจังหวะปาดมานี่จะให้กับมิก้าครับชานรงค์นี่ไปเคลียร์จากตรงนั้นพอดีเลยครับวันนี้ถึงตรงนี้นะครับเล่นมาเกือบเกือบแปดสิบนาทีนี่บอลฝั่งเดียวจริงๆครับ
นะครับได้เปิดเข้าไปอีกทีหนึ่งอุ้ยแล้วจังหวะนี้ครับณัฐวุฒิสุขสุ่มโอ้เดี๋ยวต้องดูว่าล้ำหน้าหรือเปล่าครับแต่ว่าที่แน่ๆบอลไม่ตรงกรอบครับ
ลูกเปิดครับจากทางด้านขวาครับดูอีกทีครับจังหวะโยนเข้ามาครับแล้วสไลด์จังหวะนี้ครับทางณัฐวุฒิครับสไลด์ไม่ถึงครับลูกเปิดของทางวิสรุตเลยครับเปิดไปแล้วโอ้โหเกือบจะได้ ห้าศูนย์ ครับ
ถือว่าเป็นกองหน้าที่เคลื่อนที่หาตำแหน่งได้ดีจริงๆนะครับจ่ายลูกนี้น้ำหนักไม่ดีเสียบอลครับชานรงค์ จะสวนได้ไหมและไหลมาช่องนี้เอาละครับเศรษฐวุฒิวงสายดวลกับวิสรุตเศรษฐวุฒิเข้ากรอบเขตโทษแล้วตวัดลูกนี้แล้วกดเอาครับประตูตีไข่แตกจากเจซีจอนครับโอ้ต้องชมความขยันของเศรษฐวุฒิวงสายด้วยครับลูกนี้
ดูครับจังหวะความขยันนะครับ เศรษฐวุฒินะครับเจอกับวิสรุตนะครับและจังหวะเบียดสุดท้ายเศรษฐวุฒิจ่ายต่อกลับไปที่เสาสองครับแล้วก็เข้าชาร์จโล่งๆครับลูกยิงของเจซีจอนครับ ดูครับเหลือแค่เสากับตะข่ายครับจังหวะนี้ก็ไม่เหลือเลยครับ
ดูครับคือเผาวิสรุตเลยครับสำหรับเศรษฐวุฒินะครับแล้วก็ หน้าถวายพานไปเลยครับลูกนี้ครับเจซีจอนครับ tap in ง่ายๆนะครับ เอาครับมาอีกทีครับทางซ้าย ดวลกับจูเนียร์เอลสตอร์ แล้วลากหนีแล้วล้มตรงนี้ผู้ตัดสินชี้จุดโทษครับโอ้โหยังจะมีจุดโทษในช่วงทดเจ็บเนี่ยครับไปเสียเหลี่ยมเลยครับสำหรับจูเนียร์เอลสตอร์ครับ
โอ้โหนี่ไปเสียท่าเลยครับให้กับทางวันเดอร์ลุยครับจังหวะเลี้ยงเข้ามาในกรอบเขตโทษครับดูลีลาของแกจังหวะกระชากแล้วครับไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับจูเนียร์เอลสตอร์ครับ
เอาครับดวลกับสินทวีชัยครับในช่วงทดเวลาการแข่งขัน วันเดอร์ลุยส์กดลูกนี้เนี่ยครับ แม่พุ่งกับถูกทางด้วยครับสินทวีชัยแต่เอาไม่อยู่ครับ ห้าหนึ่ง ไปแล้วครับที่ทรูสเตเดียมครับ
แหมแล้วดูดูลีลาการดีใจของแกวันเดอร์ลุยครับกดด้วยขวาครับไปทางซ้ายมือของตัวเองครับพยายามเซฟแล้วนะครับแต่ว่าโอ้โหดูกดเต็มข้อเลยครับรับยังไงก็รับไม่อยู่สินทวีชัย
ดูครับจริงๆพุ่งถูกทางด้วยครับสินทวีชัยแต่เอาไม่อยู่ครับ เจอกับพุทธินันแล้วเปิดติดอยู่ที่พุทธินันครับ วิสรุตเคลียร์มา แล้วผู้ตัดสินคุณมงคลชัยเพชรศรีเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันที่ทรูสเตเดียมครับก็เป็นเจ้าถิ่นทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มชลบุรี เอฟซีไปห้าประตูต่อหนึ่ง
Zense Football.